ผมว่าเสียศูนย์ไปเยอะนะครับไปตอบคำถามหรือไปตอบประเด็นของคุณไอซ์รักชนกเนี่ยให้เคลียร์ดีกว่าสวัสดีครับพี่พอดีพี่หนูไม่ได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วไอ้เรื่องที่เราจะคุยกัน
อ่า
cancel ไปก่อนนะ
อ่า
อย่างนี้เหรอฮะ
อ๋ออันนี้สมมุติ
จะให้ผม
อ่า
พูดอย่างนั้นเหรอฮะ
อ่า
คือผมว่ามันประหลาดคือตอนนี้เนี่ย คุณไผ่ลิก หลังจากที่เสียศูนย์จากกรณีคุณไอซ์เนาะ <laughs> ก็พยายามที่จะเขาเรียกไงสร้างราคาตัวเองผมว่าคุณไผ่ลิกเนี่ยไปตอบคำถามหรือไปตอบประเด็นของคุณไอซ์รักชนกเนี่ยให้เคลียร์ดีกว่านะครับผมว่าเสียศูนย์ไปเยอะนะครับประเด็นเรื่องกินข้าวเนี่ยนะครับต้องพูดกันตรงๆว่า ทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ยดูร้อนรนผิดปกติมากนะครับคือผมไม่นึกเลยชีวิตนี้ก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันนะฮะกินข้าวแล้วทำให้มันเกิดแรงสั่นสะเทือนนะฮะ
ครับ
หลายริกเตอร์ ในการเมืองฝั่งเพื่อไทย
ไม่เขาอย่างนี้หรือเปล่าว่าปกติเขามองว่าคุณรังสิมันต์เนี่ยเหมือนเป็นตัวจี๊ดของสีส้ม
โอเค
แล้วไปคุยกับคุณอนุทินซึ่งเป็นตัวพ่อของสีน้ำเงินอย่างนี้ไง
เอาจริงๆนะฮะ ตัวจี๊ดเนี่ยผมเป็นตัวจี๊ดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมอภิปรายมีข้อมูลใช่ไหมแล้วคุณคิดว่าข้อมูลมาจากไหนอะ
เพราะอะไรฮะ อ่า
ข้อมูลมันก็ต้องมาจากแหล่งจี๊ดป่ะ ถูกป่ะ
อ่าอ่า
คือคุณต้องเข้าใจว่าเวลาที่นักการเมืองไปหาข้อมูลมาอภิปรายในสภาเนี่ย
ครับ
มันต้องผ่านการพูดคุยกับคนจำนวนมากผมว่ามันเกินไปมันเหลือเชื่อมากที่มันจะมี
อืมอืม
การวิพากษ์วิจารณ์จากคนที่เป็นนักการเมือง แล้วผมเชื่อว่าคนแบบคุณไผ่ลิกหรือคน ค่ายสีแดงอีกหลายๆคนเนี่ยคุณผ่านการดีลการเมืองมาเยอะมากกว่าผมเป็นล้านเท่าอ่ะ
อืมอืม ใช่
ครับ
แล้ววันนี้คุณต้องการมาหาประโยชน์แบบ หาเศษหาเลยจากเรื่องแค่นี้
อืม
นะครับผมว่าเป็นเรื่องที่เป็นการ discredit ที่ไม่มีความจำเป็นอะไรเลย